สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนศิลปะง่ายๆแบบออนไลน์ ที่ครูต่ายทำได้เด็กๆก็ต้องทำได้เช่นเดียวกันนะคะ หัวข้อที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือเรื่องการพิมพ์ภาพลายฉลุด้วยเทคนิคดีดสีนั่นเองนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กัน เราไปเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะคะ อุปกรณ์มีอะไรบ้างนั้น อย่างที่หนึ่งเลยนะคะ นี่เลย เราเตรียมสีไว้ก่อนนะคะ ผสมสีไว้ใส่ถาดสีไว้แบบนี้เลยนะคะสองนะคะ กระดาษย่น เทปกาวเอาไว้ทำอะไร เอาไว้แปะมุมแบบนี้นะคะ สาม แปรงสีฟันนะคะ หรือใช้เป็นพู่กันก็ได้นะคะ สี่ คัตเตอร์ เพื่อเอาไว้ทำอะไร นี่เลยสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือแม่พิมพ์ที่เราฉลุไว้แล้วนะคะ ขั้นตอนนี้สำคัญมากๆเลย เพราะนักเรียนต้องใช้คัตเตอร์ในการฉลุลาย เพราะฉะนั้นต้องระวังให้ดีนะคะ อ่ะ ขั้นตอนสำคัญมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเรียนรู้กันเลยว่าเราทำยังไงได้บ้างนะคะ ไปกันเลย ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเตรียมกระดาษไว้แบบนี้ ติดเทปกาวให้เรียบร้อยนะคะ ขั้นตอนที่สองก็คือนำเอาแม่พิมพ์ที่เราฉลุไว้แล้วนะคะ วางลงไปแบบนี้นะคะ แล้วเราก็เตรียมแปรงสีฟันนะคะ จุ่มสีที่เราต้องการแล้วค่อยๆดีดลงไปนะคะ แบบนี้นะคะ ค่อยๆนะคะ ต้องระวังนิดนึงทำไปเรื่อยๆนะคะ สีมันจะค่อยๆแทรกเข้าไปในร่องที่เราฉลุไว้นะคะ อ่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับภาพพิมพ์ลายฉลุด้วยเทคนิคดีดสีของเรา เป็นยังไงกันบ้างคะไม่ยากกันเลยใช่ไหมคะ เด็กๆก็สามารถทำที่บ้านได้เช่นเดียวกันนะคะ จะช่วยให้เราใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ฝึกสมาธิของเด็กๆได้อีกด้วยนะคะ คลิปต่อไปนั้นจะเป็นเรื่องอะไรเด็กๆคอยติดตามกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ